มาดูกันซิว่าแฟนเก่าที่ตอนนี้ติดต่อเรามายิกยิกเนี่ยเขาเลิกกับมือที่3แล้วจริง ๆ หรือเปล่าที่กลับมาติดต่อขอคืนดีกับเราใบที่2จะเป็นใบสรุปนะคะเขาเลิกกับมือที่3ไม่ใช่มือที่2จริง ๆ แล้วหรือเปล่าเอยถ้าจากหน้าไพ่อ่ะมันเหมือนว่าเขาเหมือนหลบปัญหามาชั่วคราวเขาเจอภาวะที่มีความทุกข์ไม่สบายใจอารมณ์ที่มันหมองมัวมีความขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวิธีแก้ของเขาอะถ้าแบบทะเลาะกับมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเขาก็จะป้องกันตัวเองโดยป้องกันตัวเองเนี่ยกลายเป็นว่ามาหาเราเพื่อเหมือนไม่ให้ตัวเองต้องทุกข์ให้ตัวเองต้องลำบากให้ตัวเองต้องเหงาต้องเศร้าไงดังนั้นเขาก็เลยติดต่อเรามาเพราะหัวเรื่องของเราก็คือที่ติดต่อกลับมาเนี่ยเลิกกับมือที่3แล้วจริงๆใช่ไหมแต่ไพ่ใบสรุปอะมันเป็นเรื่องของเขากับมือที่3คุณว่าเลิกกันไหมอะคนแก่อยู่กันจนยันเฒ่าจนแก่อย่างเงี้ยดังนั้นมองว่ามันเป็นภาวะชั่วคราวของเขาที่มีปัญหากันกับมือที่3แล้วก็เลยติดต่อกันมาแต่ท้ายสุดแล้วอ่ะดูเหมือนยังไงยังไงอ่ะเขาก็คงจะกลับไป พูดคุยปรับความเข้าใจหรือ เหมือน ไปยังไงอ่ะคุณดูสิไปอยู่กันจนแก่จนเฒ่างี้มันอาจจะแปลว่าความสัมพันธ์เขาคราวนี้พอกลับไปก็กลายเป็นเข้าอกเข้าใจแล้วก็คบกันนานๆแล้วเขาแฟนเราก็จะยอมให้มือที่สามมาเป็นคนคอยแบบบังคับควบคุมตัวติดกันตลอดยอมทุกอย่างว่างั้นเถอะอันนี้เป็นคลิปสุ่มนะบางอันมือที่สามก็โดนไพ่หด